บทกลอนผญาภูมิปัญญาลาวอีสานทางช่อง YouTube รุ้งฤดี สำมะปิแชแนล ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ
บทกลอนความคิดฮอด หล้านางเอ๋ย เพิ่นว่าหอมดอกจิกคิดฮอดความหลัง หอมดอกฮังคิดฮอดความเก่า หอมดอกขัดเข่าคือดังอ้ายคิดฮอดเจ้าอยู่บ่วาย ความอ้ายคิดฮอดเจ้าพอปานนอนเสียหนาม คิดฮอดผู้สาวคนงาม เฮ็ดจั่งใดจั่งสิลืมได้ นั่งกะบ่เป็นตายืน ยืนกะบ่เป็นตาลอด คิดฮอดเจ้าแลงเช้าอยู่บ่วาย ความอ้ายนี่คิดฮอดเจ้านอนบ่อิ่มเต็มตา ใจผวานำความฮัก จ่อยเหลืองจนเป็นไข้ คิดฮอดเจ้าทางข้าวกะบ่กินคำเอ๋ย
โปรดติดตามบทกลอนผญาภูมิปัญญาลาวอีสานทางช่อง YouTube รุ้งฤดี สำมะปิแชแนล ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์กดแชร์ เป็นการอนุรักษ์รักษามูลมังมรดกอีพ่ออีแม่บ่ให้ถิ่มตายมลายสูญ ขอบคุณครับผม